ครับ สวัสดีครับ วันนี้พามาดู พืชพันธุ์นะครับ พันธุ์ไม้นะครับ หลัง หลังฝนตกนะครับ ฝนตกไม่เยอะครับเมื่อคืน ก็ พอที่จะได้ ช่วยช่วย บรรเทาความแห้งแล้งไปได้ในระดับหนึ่งนะครับ ถึงว่า ฝนก็ตกประมาณระดับสองนะครับ ก็ ก็ยังดีครับ ได้มานิดๆหน่อยๆ ครับ นี่ก็เป็นต้นจำปาดะนะครับ ผมเอาตามาติดไว้นะครับ ก็ติดไว้ ประมาณสักสองเดือนครับ สองเดือนก็ ก็ ก็น่าจะได้อยู่ ครับ ครับ นี่ก็เป็นต้น มะม่วงนะครับ อาร์ ทู อี ทู นะครับ อาร์ ทู อี ทู ครับ ลูกกลมๆนะครับ ก็ติดลูกแล้วครับ ลูกหนึ่ง นะครับ ก็ ก็เพิ่งออกปีแรกนะครับ ครับ นี่ก็เป็น มะนาวครับ นั่นก็เป็นบ้านของคุณป้านะครับ นี่ก็เป็นมะม่วง พันธุ์ ไทโยโนะนะครับ ปลูกเมื่อสองปีที่แล้วครับ มันก็ ก็ถ้าถามว่าพอใจไหมก็ยังไม่พอใจในการเติบโตนะครับ นี่ก็ เขาปลูกมา ติดๆกันนะครับ ผมก็ ตอนแรกกะจะเอา กะจะเสริมรากนะครับ กะจะเสริมรากต้น อาร์ ทู อี ทู แต่ว่าเปลี่ยนใจเอามะม่วงพันธุ์ แดงจักรพรรดิมาใส่นะครับ ก็สองกิ่งนะครับ ก็ ก็พอที่จะ ใช้ได้อยู่นะครับ ก็มีมะนาวนะครับ ใครจะสั่งพันธุ์มะนาวก็ ก็สั่งสั่งจองมาได้นะ เป็นมะนาวเป็นพิจิตรนะครับ นี่ก็เป็น ภาษาใต้เขาเรียก เรียกมะม่วงมุดนะครับ ก็ถือลูกแล้วครับ ติดลูกแล้ว เป็นมะม่วงที่ เอาตามาติดนะครับ ติดด้วยวิธีการแบบ แบบสมัยก่อนก็คือติดแบบติดตายางพาราครับ นี่ก็เป็นต้น ทุเรียนพวงมณีนะครับ ต้นทุเรียนพวงมณี นะครับ ก็สองปีสองปีนิดๆครับ นี่ก็เป็นที่ ฉีด เพลี้ยไข่แจ้เมื่อคลิปที่แล้วครับ ก็ ก็ไม่มีละหายหายไปแล้วครับเพลี้ยไข่แจ้หายไปแล้ว มียอดมาใหม่ครับ นี่ก็เป็นต้นกระท่อมครับ ก็ ติดตาไว้ครับแต่ มันไม่ค่อย จะเจริญเติบโตดีเท่าที่ควรเนื่องจาก เก็บกินเรื่อยๆครับ อันนี้ก็เป็นต้นกล้าทุเรียนที่ ที่เตรียมไว้แจกนะครับเตรียมไว้แจก เราจะติดตาชุดนี้ครับจะเสียบข้างชุดนี้แล้วก็แจก หลังจากที่ ครบหนึ่งหนึ่งพันซับซับตะไคร้ไปแล้วนะครับก็ จะแจกต้น ทุเรียนพันธุ์แปลกๆนะครับนี่มีต้นตอ มีต้นตออยู่แล้ว นะครับ นี่ก็เป็น หมอนทองครับ นะครับ หมอนทอง นะครับสำหรับคลิปนี้ก็ ไม่มีอะไรมากครับพามาดู หลังฝนตกนะครับว่า ว่ามันจะชุ่มชื้นประมาณไหนนะครับ นะครับก็ เจริญงดงามนะครับ ยังไงก็ฝาก กดไลค์กดแชร์กดติดตามกันไว้นะครับผม แจกแน่นอนครับไม่มีค่าใช้จ่ายใดๆทั้งสิ้นครับ แต่เป็นระบบแรนดอมนะผมอาจจะแจกร้อยกิ่ง นะครับร้อยกิ่งร้อยต้นนะครับ ก็ ก็ตีไปว่า สิบเปอร์เซ็นต์ นะครับ สิบเปอร์เซ็นต์ ของยอดติดตามก็จะได้หนึ่งคน นะครับ ขอบคุณครับ